ต้นอาชว์โผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจแต้ว ณฐพร กักตัวดูอาการโควิด สิบเก้า หลังพบไทม์ไลน์มีเจอดีเจมะตูม แม้สถานะเปลี่ยน แต่มิตรภาพดีๆไม่เคยเปลี่ยน หลังทราบข่าวว่าดีเจมะตูมติดโควิด สิบเก้า แต้ว ณฐพรที่มีงานร่วมกันกับดีเจมะตูมในช่วงไทม์ไลน์ สิบสี่ วัน ก็รีบกักตัวและออกมาไลฟ์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทันที ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็รู้สึกสงสารแต้ว ที่ต้องเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงและเข้ารับการตรวจอยู่หลายครั้ง แต่ก็รู้สึกทึ่งที่เจ้าตัวมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพราะเสี่ยงกี่รอบกี่รอบก็ไม่ติดเลย ขณะที่คนบันเทิงได้เข้ามาให้กำลังใจสาวแต้วกันมากมาย รวมถึงดีเจมะตูม ที่เข้ามาคอมเมนต์ขอโทษในอินสตาแกรมด้วยว่า แต้ว เราขอโทษอีกครั้งนะ ขอโทษจริงๆ ซึ่งสาวแต้วก็ตอบกลับไปว่า ดูแลตัวเองก่อนนะ ไม่ต้องกังวลจ้า นอกจากนี้ต้น อาชว์อดีตแฟนหนุ่มของสาวแต้ว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยอีโมจิชูสองนิ้ว และรูปหัวใจสีขาว เป็นมิตรภาพเล็กๆ ที่อบอุ่นหัวใจ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะเดิม แต่ยังคงมีความหวังดี ความห่วงใย และความเป็นเพื่อนให้เสมอ หลายคนเห็นข้อความดังกล่าวแล้ว ต่างเข้ามากดไลค์ให้ต้น อาชว์กันยกใหญ่เลยทีเดียว